สวัสดีครับน้องๆม สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับที่กำลังจะสอบเข้าในโรงเรียนดังต่างๆไม่ว่าจะเป็นรอบ พิเศษรอบ gifted รอบทั่วไปนะครับรอบอะไรก็แล้วแต่ แชทอยากจะบอกว่าการที่จะเก่งคณิตศาสตร์ได้นะครับต้องพยายามหาข้อสอบที่มันยากๆแล้วลองทำครับ เพราะว่าในข้อสอบยากเนี่ยมันจะสอนอะไรเราหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดเราฝึกกันแต่ข้อสอบง่าย เราก็จะได้แต่อะไรง่ายๆครับโอเคป่ะเพราะฉะนั้นข้อสอบยากเนี่ยมันจะสอนเราในหลายๆตัวเรื่องเพราะฉะนั้นมาดูข้อสอบข้อนี้กันครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสอบที่ เน้นในเรื่องของการจัดรูปโอเคป่ะเพราะถ้าเกิดเรามองโดยพื้นๆเนี่ยเอ๊ะเราจะจัดรูปยังไง อยู่ดีๆแล้วให้สองมันกลายเป็นยี่สิบสี่ ให้สามเนี่ยมันกลายเป็นยี่สิบสี่และสี่มันกลายเป็นยี่สิบสี่ โอเคป่ะนี่เป็นอีกอีกหนึ่งข้อนะครับที่เป็นข้อสอบที่น่าสนใจที่ต้องใช้ logic พอสมควร นะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามพี่ชัดอยู่แล้วนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองทำได้ลอง stop วิดีโอ ลงมือทำแต่ถ้าเกิดทำแล้วติดแม้แต่นิดเดียว หยุดวิดีโอครับวางปากกาแล้วตั้งใจฟังพี่ชัดใหม่ ฟังให้จบข้อนี้ก่อน ถ้ายังฟังแล้วยังไม่เคลียร์ยังไม่ get ดูซ้ำไปรอบที่สองรอบที่สามถ้าดูแล้วยังไม่ get อีกคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาพี่ชัดคะหนูไม่ได้ตรงนี้พี่ชัดครับผมไม่ได้ตรงนี้ พี่ชัดจะไลน์กลับไปแล้วก็ไปบอก add ไลน์มาก็ได้ครับ เอาถ้าพร้อมแล้วครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจเป็นข้อยากพอสมควรเหมือนกันแล้วออกข้อสอบบ่อยมากนะครับในโรงเรียนชื่อดัง ออกสอบบ่อยมาก นะครับเอามาดูครับทำยังไงล่ะข้อนี้ก็จะพยายามเน้นการจัดรูปครับไปในส่วนที่ทำให้ ax จะทำยังไงให้เป็นหนึ่งส่วน x y จะทำยังไงให้เป็นหนึ่งส่วน y และ z จะทำยังไงให้เป็นหนึ่งส่วน z เนื่องจากโจทย์เขาบอกว่าสามตัวนี้มีค่าเท่ากับตัวนี้ถูกต้องป่ะ จับคู่เลยครับ คู่แรกครับ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ ใครยังไม่มีสมาธิ หาที่ที่มีสมาธิแล้วดูครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง x เท่ากับยี่สิบสี่ ยกกำลังสิบ ทำยังไงล่ะ ให้มันเป็นหนึ่งส่วน x ให้ได้ถูกไหมแสดงว่า มันต้องมีแบบ ส่วนที่มันเป็น x อ่ะข้อนี้ต้องเน้นจัดรูปนะเพราะนั้นเรายกกำลังหนึ่งส่วน x ทั้งคู่ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง เท่ากับยี่สิบสี่ยกกำลังสิบ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังอะไรลูกหนึ่งส่วน x ครับ เน้นจัดรูปครับข้อนี้เน้นจัดรูป เห็นไหม โอเคป่ะเพราะนั้น x ตัด x เฮ้ยได้แล้วนี่หว่า สองเท่ากับอะไร ยี่สิบสี่ยกกำลังอะไรลูกสิบส่วนสิบส่วน x ครับทำอะไรได้ไหม ทำอะไรยังไม่ได้ให้เป็นสมการที่หนึ่งจบ ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกัน เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้เมื่อกี้สองใช้ไปแล้วนะจับคู่สามบ้างครับ สามกำลัง y เท่ากับยี่สิบสี่กำลังสิบเช่นเดียวกันครับตรงนี้ก็คือสามกำลัง y เดี๋ยวทั้งหมดเอาหนึ่งส่วน y มายกกำลังโอเคป่ะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ยกกำลังสิบแล้วก็ตามด้วยหนึ่งส่วน y หนึ่งส่วน y ตัดตัด นะครับเฮ้ยทุกคนรู้นะว่ามันสามารถกระจายเข้ามาได้กระจายเข้ามาได้นี้ต้องรู้นะครับเอาถ้าไม่รู้เดี๋ยวเขียนเอาไว้ให้ นะ ส่วนใครนะครับที่อยากให้พิชัด สอนเฉพาะในเนื้อหาของเลขยกกำลังเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์มานะ แล้วเดี๋ยวจะช่วยครับโอเค เอามาดูต่อครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออะไรลูก เหลือสามเท่ากับอะไรครับ ยี่สิบสี่ยกกำลังสิบส่วน y เห็นไหมเห็นไหมเริ่มเริ่มยังเริ่มยัง เริ่มเริ่มคล้ายยังเฮ้ยมีสิบส่วน x มีสิบส่วน y มีหนึ่งส่วน x มีหนึ่งส่วน y เรื่องนี้ต้องเน้นการจัดรูป นะครับ นะ เอาเป็นสมการที่เท่าไหร่ลูกลืมเขียนสมการเลยเป็นสมการที่ที่สองครับ อีกอันนึงครับ เอ่อสี่กำลัง z เท่ากับยี่สิบสี่ยกกำลังสิบเช่นเดียวกันตรงนี้ก็กลายเป็นสี่กำลัง z นะลูกเดี๋ยวเอาหนึ่งส่วน z ยกกำลังซ้ำเข้าไปเลย นะครับหรือพูดง่ายๆมันก็คือถอด square root ของ z นั่นเองโอเคปะ เอางงพี่ชัดพูดอะไรงงถอด square root ของรากของ z งงเลยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยว่ากันนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ ยกกำลังสิบ แล้วพี่ชัดบอกว่าอะไรนะ ถอดราก ของ z ถอดรากของ z แสดงว่าเอ๊ะตัวที่เหลือถอดรากของ x ถอดรากของ x ถอดรากของ y ถอดรากของ y ถอดรากของ z ถอดรากของ z มันมาจากตัวนี้ไง ใครไม่รู้มันน่าตีนักเชียวดูนะดูนะ ดูนะครับใครที่ยังงงที่พี่ชัดพูดนะ รากที่ m อ่ะรากที่ n ของ a ยกกำลัง m หมายความว่าหมายความว่ามันคือ a ยกกำลังหนึ่งส่วนอ่ะ a ยกกำลัง m ส่วนไหนลูก m ส่วน n อ่าโอเคปะ นี่ไง เวลาถอดจาก square root เนี่ยมาอยู่ในเลขยกกำลังเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเลขชี้กำลังด้านในคือตัว m ตัวเลขของค่ารากคือตัวด้านล่างเพราะฉะนั้นแบบนี้เราอ่านว่าอะไร รากที่ n เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ a ยกกำลัง m ส่วน n เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันดูนะดูนะตรงนี้อาจจะเป็นรากที่ z ของ a มันก็จะกลายเป็นอะไรลูก a ยกกำลังหนึ่งส่วน z เห็นปะ เนี่ยความหมายของรากที่ z ลากที่ x ลากที่ y เข้าใจไหมครับ เอาใครเข้าใจคอมเมนต์มาหน่อย ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ ค่อยๆครับค่อยๆดูไปค่อยๆฝึกซ้ำพี่ชัดมั่นใจว่าพี่ชัดอธิบายแค่ปะเกียนิดเดียวเนี่ย ที่รากที่ n ของ a ยกกำลัง m เนี่ยหลายคนเข้าใจอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจทักมาหาพี่พี่เต็มใจที่จะสอนให้โอเคเอาดูต่อดูต่อดูต่อเร็ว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  โอเคเลยเพราะนั้นตัวนี้ตัดตัดเพราะว่ามันคูณกระจายเข้าไปได้ก็เหลือเลขอะไรลูกเหลือเลขสี่ตัวนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ยกกำลังอะไรครับสิบส่วน z เป็นสมการที่สาม โอเคปะ เอาละ ข้อนี้ก็ต้องใช้ทริคกันนิดนึงอ่ะ เฮ้ยทำยังไงว่ากำลังมันถึงจะบวกกันได้แสดงว่าเราจับสมการที่หนึ่ง คูณสมการที่สองแล้วก็คูณสมการที่สามดูครับเพราะถ้าจับบวกกันเนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้แน่นอนถูกไหมเออแต่ถ้าจับคูณกันอาจจะได้ครับ เอาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายคูณกันก่อนก็คือ สองคูณสามคูณสี่ ฝั่งขวาล่ะฝั่งขวาก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่ สิบส่วน x คูณกับคูณกับ อ่ะคูณขอเขียนแบบนี้นะ ยี่สิบสี่ยกกำลังสิบส่วน y คูณอยู่กับยี่สิบสี่ยกกำลังสิบส่วน z ตามทันไหม ขยายหน่อย อ่ะประมาณนี้ โอเคนะ เฮ้ย แหมบังเอิญบังเอิญดูดิความน่ารักเห็นไหม สองคูณสามเป็นหกหกสี่เป็น ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เมื่อไม่เห็นเลขยกกำลังเลยความหมายคือกำลังกำลังหนึ่งลูก ว้าวไหม ฝั่งนี้ล่ะเฮ้ย ฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันครับ จำได้ไหมเนี่ย จำได้ไหมเนี่ย a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n นะครับเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังบวกกัน ในเรื่องของการคูณนะโอเคเอาดูต่อครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นยี่สิบสี่มันก็จะกลายเป็นสิบส่วน x บวกสิบส่วน y บวกสิบส่วน z จบแล้ว หลักของเลขยกกำลังยังไงครับ ฐานเท่ากันจับเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน เท่ากันเอาละเพราะฉะนั้นขอย้ายข้างเลยนะตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบส่วน x บวกสิบส่วน y บวกสิบส่วน z เท่ากับอะไรลูกเท่ากับเลขหนึ่ง เฮ้ย ใครจะดึงตัวร่วมสิบออกก็ได้นะไม่ว่า โอเคป่ะโอเคป่ะอ่ะ เพราะนั้นดึงตัวร่วมเลยได้ไหมดึงตัวร่วมสิบออกเลยนะดึงตัวร่วมสิบออกเลยนะครับเอาเพราะนั้นตรงนี้เขียนนิดนึงเอาดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมสิบเพราะนั้นดึงสิบออกมานะครับหน้าตาก็จะกลายเป็นแบบนี้สิบ คูณอยู่กับหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z ว้าวไหม ว้าวไหม เหมือนไหม เหมือนยัง เหมือนแล้ว จบแล้ว สิบทำอะไรอยู่สิบคูณอยู่ย้ายลงไปหารเอาเครื่องหมายอย่าไปสิลูก เอ้า แหมปากกามันไวนะ สิบคูณอยู่ย้ายลงไปหารครับจบ เจอคำตอบไหม เนี่ยตรงนี้คำตอบของเราได้ยัง หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z เลยมีคำตอบเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบครับ ใครเข้าใจช่วยพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยใครถูกใจกดแชร์ไปใครชอบกดติดตามไปใครไม่ชอบ ก็กดติดตามไว้แล้วกันโอเคไหมพี่จะพยายามทำให้หนูชอบคณิตศาสตร์ให้ได้ โอเคไหมครับ เอาเพราะนั้นไปตอบข้อไหนลูกเร็วเร็วเร็วตอบหนึ่งส่วนสิบตอบช้อยข้อที่ข้อที่หนึ่งตอบไปอย่างมั่นใจได้คะแนนแน่นอนเอาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ฝากด้วยนะใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ครับใครที่ดูผ่านนะครับเพจ Facebook กดติดตามเพิ่มเพื่อนกดแชร์ไปแชร์คุณพ่อแชร์คุณแม่แชร์เพื่อนแชร์พี่แชร์น้องแชร์ไป ยิ่งแชร์ยิ่งได้ยิ่งแชร์ยิ่งเก่ง เอาไปแล้วนะครับน้องๆสวัสดีครับโชคดีในการสอบทุกคนบ๊ายบาย